อดีตนะคะเป็นพนักงานบริษัทนะคะ สาวโรงงานนี่เองค่ะ พี่จุกเข้ามาในอาชีพอยากมี รายได้เสริมจากที่เมื่อก่อนเลยอะค่ะ เรามีรายได้อยู่แค่กระเป๋าเดียวนะคะ แต่ตอนนี้ภาระเราเพิ่มขึ้น เราต้องการหารายได้เสริมก็เลยเข้ามาสู่อาชีพ ขายประกันนะคะ จากที่เราเข้ามาได้หนึ่งปี มันตอบโจทย์เราตรงที่ว่าหนึ่งปีที่เราทำอาชีพประกันได้มากกว่าที่เราเป็นสาวโรงงาน ยี่สิบ ปี เงินเดือน สองหมื่น ทำได้หนึ่งปีนี่คือมันมา สามหมื่น สี่หมื่น มันตอบโจทย์เราแล้วล่ะ มันมาเป็นอาชีพหลักของเราได้ พี่ก็เลยลาออกจาก งานประจำเลยค่ะ แล้วก็มาทำประกันเต็มตัว หลังจากที่มาทำประกันเต็มตัวเราก็ทำงานให้เหมือนกับที่เราอยู่โรงงาน คือทำงานทุกวัน พี่ก็จะมีงานทุกวันวันละเคสวันละเคส one day one case เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเรื่อยๆ และเรามีทีมงานทั้งหมดประมาณ ห้าสิบ ท่านนะคะ ตอนนี้ มีทั้งที่อยุธยาสระบุรีนะคะ อยากจะเชิญชวนน้องๆมานะคะว่าทีมงานของพี่จุกเองนะคะ เป็นทีมงานที่มีคุณภาพ เป็นทีมงานที่ขยันนะคะ ทำงานทุกวันค่ะ ถ้ามาอยู่กับพี่จุกจะจะบ้างานค่ะ แล้วก็ได้งานแล้วก็จะรวยค่ะ เพราะว่า มันมี input มันก็ต้องมี output เนาะ ถ้าเราขยันทำทุกวันเหมือนที่เราทำงานบริษัทหรือทำงานโรงงาน มันไปตอบกันทุกวันเปรียบเทียบกัน บางคนอาจจะมาทำอาชีพนี้ไม่สำเร็จแต่ไม่ใช่นะคะ คนที่ทำสำเร็จคือต้องทำทุกวันเหมือนพี่จุกนะคะ เชิญชวนทุกคนเลยนะคะ ให้มาอยู่ทีมงานพี่จุก ซึ่งเป็นทีมงานที่ขยันมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ